สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะ
กัมปะ วนัสสา
วันนี้นะครับ
ทรงมี
พระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับขอนำเสนอนะครับเนาะ
หฤทัย
พระกิ่ง
อนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า
พุทธโสธรนะครับเนาะ
อันเป็นชนรุ่นหลัง
รุ่นอุดมโภคทรัพย์นะครับ
อิเมสกาเร
วัดโสธรวราราม 8 ริ้วนะครับนี่
ขตปัตนากาละที
ก็จะมาพร้อมกล่องเดิมๆเนาะ
ปฏิคันหาตุ
เป็นพระกิ่งพุทธโสธรนะครับ
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นพระกิ่งพุทธโสธรนี่มาพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่มาพร้อมกล่องเดิมเลย
จงยกเครื่องสักการะ อันเป็น บรรณาการของ
รุ่นอุดมโภคทรัพย์นะครับผม
ญาติทั้งหลายเหล่านี้
จัดสร้างขึ้นที่วัดแปดริ้วนะครับเนาะ
อัมหากังสุขารัตตัง หิตายะ
จัดสร้างขึ้นนะครับที่วัดโสธรวรารามนะครับนะเมืองแปดริ้วนะครับจะ
ยะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
เชิงเทรานะครับเนาะ ก็มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ลักษณะกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้เลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
นะครับเนาะ นี่
พระผู้มีพระภาคเจ้า
กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่ะเรามาดูด้านในกันนะครับผม
พระองค์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
นี่
เพลิงทุกข์สิ้นเชิง
เป็นพระ กริ่ง
เพลิงทุกข์สิ้นเชิง
พุทธโสธรนะครับนี่องค์นี้ก็ถือว่า
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
เป็นองค์ที่สวยอีกองค์หนึ่งเลยนะครับเนาะรุ่นนี้นะครับผม
พุทธังภควันตังอะภิวาเท มิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
นี่ เป็นเนื้อนวะนะครับสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะ
ผู้รู้ทุกเถิดผู้เบิกบาน
ครับดูครับสวยงามความสวยงามของตัวองค์พระ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวยงามมากๆนะพี่นะ
พระธรรมเป็น
นี่นะครับสวยงามแบบไม่มีตำหนิเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับ
ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้ดีแล้วธัมมังนะมัสสา
เป็นพระกิ่งสันกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะครับนี่
มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
อันดับแรกเรามาดูหน้าตากันนะครับเนาะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
หูเส้นเม็ดประสบนะครับสวยงามหู ตรงหูก็สวยงามตรงหน้าตาตรงจมูกนะครับ
ข้าแต่พระ พระผู้มีพระภาคเจ้า
จมูกโด่งๆอย่างนี้เลยนะครับ
ปฏิบัติดีแล้ว
เม็ดประสบนี่คือคมชัดเลยนะครับ
สังฆังนะ มามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
ผิวเขาจะไม่ตึงมากนะพี่นะก็จะมีการแบบความเป็นธรรมชาตินะครับ เนื่องจากเป็นพระหล่อนะครับเนาะ สวยงามมากๆนะครับนี่
หันธรรมยัง
สวยงามมากนะพี่องค์นี้ถือว่าสวยงามคมชัดจริงๆดูเส้นสังกตินะครับ
หันธรรมยังพุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพ ภาคะนะมะกาลัง
ดูเม็ดประสบนะครับ
กะโรมะเส
นี่
ว่าสามครั้งเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต
ดูฐานนี่คือยังคมเลยนะพี่นะ ฐานนี่คือคมมากๆนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เม็ดประสบด้านหลังใบหูนี่คมเล็กบางเลยนะพี่นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่คมเล็กบางสวยๆอย่างนี้เลย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธั สะ
สวยงามครับผมองค์นี้
ตัสสะภะคะวะโต
ด้านหลังก็จะเขียนว่าโสธรนะครับปี
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
2543นะครับธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ
อะระหะโต
ปี
ผู้เป็นผู้ไกลจากกิเลส
2543 นะครับเนาะ ดูใต้ฐานกันนี่นะครับใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัส รู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง
ก็จะเป็นตัวยันนะพี่นะ ยิงโค้ดด้วยเลเซอร์นะครับเนาะ เลขโค้ด463นะครับนี่ กิ่ง ทองแดงนะครับนี่เป็นกิ่งทองแดงเนาะกิ่งทองแดงนะครับ สวยงามอย่างนี้เลยครับพี่ชาย สวยงามมากๆสำหรับพระองค์นี้
หันธมยังพุทธานุสตินยัง กโรมะเต
สวยงามครับนี่ก็จะมาแนะนำกันให้
ตังโข ปะนะภะคะวันตังเอวัง
พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนาะ หลวงพ่อโสธร
กัลยาโณกิติสันโธ ป
ปี
โต
2543 นะครับเนาะเนื้อนวะนะครับ
ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
นี่ ความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เป็นธรรมชาติเลยนะพี่นะ
ได้พูดไปแล้วดังนี้ว่าฟังอย่างนี้ว่า โส
สวยครับไม่มีตำหนิเลยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ
ภะคะวา เป็นเพราะ นี้อย่าง
ลักษณะนี้เลย
ผู้แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
โอเคครับผม
อะระหัง
น้องก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับเนาะ
เป็นผู้ไกลจาก
พี่ๆเพื่อนๆนะครับ
สัมมาสัมพุทโธ
ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
ผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วย
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง
ชาจรณะสัมปันโน
พระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับผมเนาะ
เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชา
ติดตามทางช่อง YouTube เลยเนาะพี่เนาะ
และจารณะ สุคโตเป็น
นะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดนะครับเนาะทาง
ไปแล้วด้วยดี
Facebook นะครับ
โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง
ทุกๆเวลา
อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ
19:00 ถึง 21:00 นะพี่นะ จะไลฟ์สดพระเครื่องทุกวันนะครับผมฝากช่องทางด้วยนะครับ
เป็นผู้สามารถ ที่ส่งประโยชน์ได้อย่าง
สำหรับช่องทางเพจ
ไม่มีใครยิ่งกว่า
แฟนเพจ Facebook นะครับนะ
สัทธาเท
ก็จะเป็นเอพระเครื่องนะครับเนาะ
วมนุสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ติดตามทางเพจได้ใน เอพระเครื่องนะครับเนาะ
พุทโธ
สำหรับช่องทาง YouTube นะครับ
เป็นผู้รู้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม
ช่องทาง YouTube ก็จะเป็นพระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับเนาะ ช่องทาง Facebook ก็จะเป็น
ภะคะวาติ
ทวัชชัยทองนิ่มนะครับเนาะ
เป็นผู้รู้มีความจำเริญ
ชื่อภาษาไทยนะครับผมเนาะ
จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์
ฝากพี่ๆเพื่อนๆฝากติดตามน้องด้วยนะครับเนาะว่าน้องมีคลิปอะไร
ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิขีติ
นะครับก็จะมี คลิปเสนอพระเครื่องเกจิ
กะโรมะเส
หลายๆอย่างนะครับ
ภะคะวา
หลายๆเกจิเนาะที่น้องลงไว้นะครับผมเนาะ
หันตวะ ระตาติคุณาภุโต
สำหรับวันนี้นะครับน้องก็จะ
พระผู้
มารีวิวแนะนำประมาณนี้นะพี่นะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆชอบกันสามารถติดต่อน้องได้นะครับผมเนาะ
พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐเป็นอรหันต์
น้องก็มีแบ่งปันให้นะครับผม
ตคุณเป็นต้น
ยินดีแบ่งปันนะครับเนาะ
พาธิยานะกรุณา
สำหรับ
อาหิ
ราคา
นาคตันโต
พระพุทธโสธรองค์นี้ยังถือว่าราคาไม่แรงนะพี่นะ
พระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระ
ยังถือว่าจับต้องได้นะครับผมเนาะ
กรุณาอันบริสุทธิ์
ราคายังไม่แรงนะครับผม ครับองค์นี้น่าจะราคาพันกลางๆนะครับผมเนาะ
โพเทธิโยสุชนาตัง
ถือว่า
กะมะลังวะสุโร
ยังเก็บ สะสมบูชากันไว้ได้นะครับผม
พระองค์ใดทรงจะทำชนที่ดี
เดิมๆอย่างนี้นะครับนี่
ให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน
สวยงามครับผม นี่นะ
วันทา
รอยตะไบรอยอะไรนี่คือคมชัดมากๆครับผม
มหัง สะมะระยังสรสา ชิเนตัง
พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อน้องได้นะครับผม
ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์
น้องยินดีแบ่งปันนะครับผมเนาะ
ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า พุทโธโย
โอเคครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์
สัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง
ฝากติดตามด้วยนะครับผมเนาะ
พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็น
ครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ
สรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย
รุ่นอุดมโภคทรัพย์โอเคสำหรับวันนี้นะพี่นะ
ปณิมานุสติฐานัง
สำหรับคลิปนี้นะครับ
วันทามิตังสิเรนะหัง
ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับเนาะ
ข้าพเจ้า
ขอพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น
จงมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่นะ
เป็นที่ตั้งแห่งความระลึก
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม
องค์ที่หนึ่ง ด้วยเสียงเก้า
สวัสดีครับ
พุทธัสสาหัส